เรือใบเล็งกัวดิโอลเป็นตัวแทนอาเก้ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กัวดิโอลาเล็งกัวดิโอลเซนเตอร์แบ็กดีกรีทีมชาติโครเอเชียวัย 20 ปีของอาร์เบไลป์ซิกเป็นหนึ่งในลิสต์ตัวแทนของนาธานอาเก้หากเจ้าตัวย้ายซบเชลซี แต่อย่างไรก็ตามไลป์ซิกยังไม่อยากปล่อยตัวนักเตะดาวรุ่งคนนี้เท่าไหร่นัก หากทัพเรือใบต้องการลายเซ็นของนักเตะรายนี้ก็คงต้องยื่นเสนอราคาที่สูงมากๆ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมากัวดิโอลลงเล่นให้กับไลป์ซิกไปทั้งหมด 46 นัด และทำผลงานได้อย่างน่าพอใจกับต้นสังกัด โดยกัวดิโอลย้ายจากไดนาโมซาเกร็บมาร่วมทีมไลป์ซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งมีสัญญากับต้นสังกัดถึงปี 2026